สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเติมเงินเกมราคาถูกกว่าเติมเองแล้วก็ปลอดภัยผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถูกกว่าที่เราเติมเองแน่นอนแล้วก็ปลอดภัยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับขอบคุณ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด tier list หรือว่าการจัดอันดับนักเตะตำแหน่ง CDM หรือว่ากองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในเกมนะครับณปัจจุบันที่มีนะครับนักเตะประมาณนี้นะครับ ก็โอเคเราไปตัวแรกเลยนะครับ ก็เป็นวีล่าแนะนำให้เป็นเม็ดแดงหรือเม็ดส้มนะครับ มันก็จะสามารถเล่น CDM ได้ตัวนี้คือโคตรดีนะผมสำหรับผมผมให้ S เลยนะ ถ้าเล่น CDM กองกลางตัวรับละ S เลยนะครับวีล่านะครับ ตัวไปซัมโบตัวนี้ก็เหมาะกับกองกลาง CDM สองตัว work rate จะเป็นแบบสูงกลางนะ ตัวนี้ก็จะเติมดี แล้วก็การไปกับบอลเกมรับเนี่ยดีมาก แล้วก็ตัวรูปร่างก็โอเคนะ ผมให้เป็น A นะ ตัวนี้พอเล่นได้นะครับ เม็ดส้ม เอ็มเลชาตัวนี้พลังแฝงเยอะ แล้วก็เล่นในเกมผมว่าอาจจะคล่องแคล่วไม่ค่อยคล่องแคล่วแต่เข้าบอลก็โอเคนิดนึง ผมว่ามันโดน nerf นิดนึงนะ ผมว่าให้ A นะ ยังเล่นในเกมยังดูแบบ เอื่อยๆนิดนึง โอเค ตัวต่อไปก็เป็นคาเซเมโร่ครับ ตัวนี้ CDM ค่าพลังแฝงอะไรเนี่ยเยอะ work rate สวย แล้วก็ตัวใหญ่ด้วยแต่ความคล่องแคล่วก็อาจจะไม่ค่อยมีนะ แต่เข้าบอลคือแน่นมากตัวนี้ข้างบอลแต่เวลาโดนตามบอลนั่นแหละอะไรพวกเนี้ยตามไม่ค่อยทันนะครับ ก็ผมให้ S อยู่ เพราะว่าพลังเกมรับคือดุดันค่อนข้างที่จะโอเคเลย โอเคครับ ตัวต่อไปก็เป็นตูเล่ตัวใหม่ ตัวนี้ work rate แบบสูงๆเลยนะครับก็ก็มันก็จะเติมสูงนิดนึง การยุงการยิง การส่งบอลความเร็ว เกมรับครบเครื่องตัวใหญ่คือครบจริงๆครับตัวนี้เอามาเล่น CDM สองตัวนี้โคตรเทพผมบอกเลยนะ เป็นตัวแบบทำเกมทำอะไรได้หมดเลย สูงๆเลยอารมณ์แบบว่าจุกเลยนะนี่ผมให้ S เลย S เลยนะครับนี่ตัวนี้ต้อง S S เลยนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นเรอมา เรอมาตัวนี้ก็พอเล่นได้เหมาะกับกองกลางตัวเดียวหรือ สองตัวก็ได้เพราะว่า work rate มันเป็นกลางสูงนะครับแต่แต่รูปร่างกายอาจจะดูเล็กนิดนึง ผมว่าให้ให้ประมาณ B นะตัวนี้แล้วก็พลังตกด้วย ตัวต่อไปก็กรองเต้ตัวนี้ก็เหมาะกับ CDM สองตัวแต่ meta เกมปัจจุบันของเราเนี่ยตั้งแต่ CDM ตัวเล็กอะค่อนข้างที่จะเสียเปรียบค่อนข้างที่จะเยอะเลย ถ้าเกิดจะเล่นกองเต้ต้องเล่น CDM แผนที่เป็นแบบ CDM สองตัวนะครับก็ตัวเดียวไม่ค่อยเหมาะ ผมว่ายังพอเล่นได้นะเป็น A นะครับ ตัวต่อไปก็เป็นเคซีเย่นะตัวนี้ก็อารมณ์แบบน้องๆเอเซียนผมว่าให้อารมณ์เดียวกับเอเซียนแล้วตัวนี้ผมว่าพอเล่นได้นะเม็ดส้มก็ B เลยครับเล่นได้ แล้วก็ตัวต่อไปก็มากาเลเล่ตัวนี้ก็จะตัวเล็กนิดนึง สูงประมาณมัทธิอุสอะพอๆกับมัทธิอุสนะครับแล้วก็ work rate คือดีมากเป็นต่ำสูงนะครับแล้วก็ การยืนตำแหน่งเนี่ยโคตรดีแต่การปะทะผมว่ายังเสียเปรียบอยู่เอามาเล่นจริงๆยังเสียเปรียบอยู่นะครับก็ถึงจะเม็ดส้มก็ยังเสียเปรียบผมเคยเอามาใช้ลองเล่นแล้วก็ยังแต่ยืนตำแหน่งอะดีจริงเวลายืนตำแหน่งนะแต่การปะทะคือไม่ได้เลยครับพลังมันอาจจะเก่าด้วยนะครับการปะทะนี่คือไม่ได้เลย ตัวต่อไปก็เทนอาโนตัวนี้ก็เหมาะกับ ซี ดี เอ็ม สองตัวผมว่ามันยังไม่ค่อยน่าเล่นนะ มันได้แค่เรื่องของการจ่ายบอลแล้วก็ work rate ก็เป็นสูงกลางด้วยแต่เอามาเล่นได้นะครับ ซี ดี เอ็ม สองตัวมาเล่นได้นะครับ ผมว่าให้ A นะครับ เพราะว่าการทำเกมเก็บลุกค่อนข้างดี ตัวต่อไปก็เป็นโรดี้ตัวใหม่ นี่ครับโรดี้ตัวใหม่คือตัวนี้ต้อง S ครับ ค่าพลังอะไรเนี่ยโคตรดีร่างกายดีหมด ความเร็วก็เปิดมา แปดสิบสี่ นะถือว่าไม่ช้านะ แต่ถ้าเกิดเล่นไปหลาย ๆ เดือนแล้วมีกิจกรรมมาใหม่ ๆ ผมว่า แปดสิบสี่ นี่คือช้าเลย แต่ตอนนี้ผมว่าให้ S เพราะว่าครบเครื่องจริงครับ ค่าพลังเก็บอ่าเรื่องของความเร็วคือ แปดสิบสี่ นะ พอๆกับตูเล่กับวีล่าเลยนะครับ พอๆใกล้ๆกันเลยนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นอ่ากาตูโซตัวนี้คือค่ากำลังเกมรับแล้วก็ความดุดันไอ้ความดุดันเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นเลย แล้วก็มีพลังปรุงพลังแฝงใน tackle ด้วย แล้วเข้าบอลดีเลย เม็ดส้มเทนสามสิบผมว่าทรงดีเลยครับ A เลยครับ A เลยครับ ตัวต่อไปอาราบัตผมให้ B นะครับ แต่ work rate ดีมากต่ำสูง ตัวต่อไปก็เป็นเอเซียนล่างหิมะอ่าผมเรียกเป็นเอเซียนหิมะตัวนี้คือเหมาะกับ ซี ดี เอ็ม ตัวเดียวหรือ สอง ตัวก็ได้นะครับ มันก็สามารถเติมได้แต่แต่เรื่องของการยิงอะไรอะไรพวกเนี้ยเป็นรองตูเล่นะยังเป็นรองตูเล่แต่เกมรับคือแน่น เกมรับที่แน่นผมให้ S นะ แต่เรื่องของการยิงอะไรพวกเนี้ยการส่งบอลนะผมว่าลองลองตูเล่กับวีล่าอยู่ แต่เกมรับอะคือโคตรดีหลัก เก้าสิบ นะแทบจะเป็นเซนเตอร์แบ็กได้เลยครับ ตัวต่อไปตัวลาลี่ตัวนี้คือเม็ดส้มคือดีเม็ดงามเลยผมให้ A บวกเลยตัวนี้ A บวกเลยครับ พลังแฝงสวยด้วยแล้วก็ work rate สวยด้วย ตัวต่อไปมาทิอุสตัวท็อปตัวนี้ถ้าเกิดเป็นอ่าเม็ดแดงเม็ดส้มเนี่ย S เลย เอามาเล่นตัวเดียวก็ได้นะสำหรับใครเล่นสี่สามอยู่เอามาเล่นนะก็เล่นได้นะ เพราะว่ามันมันจะอาจจะเติมสูงนิดนึง แล้วก็ผมว่ามาทิอุสเหมาะกับกองกลางสองตัว มันจะยืนตำแหน่งให้มันเติมไปเลยครับ แล้วเราก็หา กองกลางที่เป็นตัวรับจ๋าๆเลย แล้วก็ให้ให้มาทิอุสวิ่งเติมขึ้นเลย มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดนะ แต่วิ่งวิ่งทันนะ วิ่งทันนะครับ แซะบอลดีมากตัวนี้ S เลยครับ ตัวต่อไปคาบาวิงก้าผมว่าให้ A ครับ ยืนยืนอ่า ซี ดี เอ็ม สองตัว ตัวต่อไปก็เป็นอ่าตูเล่ตัวรองลงมา ตัวนี้ก็ stat ห่างจากตูเล่ตัวท็อปค่อนข้างที่จะหลักหน่วยประมาณ ห้า หน่วย สี่ถึงห้า หน่วยห่างเยอะอยู่เป็น A บวกนะครับ แต่เล่นจริงๆอ่ะผมว่าอารมณ์คล้ายๆกันครับ งบน้อยก็มาจัดกันได้โคตรดี ตัวต่อไปเป็นชาบี้ลอนโซตัวนี้ผมว่าเล่นใน Head to Head แม่งไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ผมมองว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ผมให้เป็น A ไม่ค่อยคุ้มด้วยผมว่ายังไม่ค่อยคุ้มเนี่ยแต่ manager เก่งครับ แต่ Head to Head ผมว่าไม่ค่อยคุ้มที่จะซื้อมาเล่นครับ ตัวนี้บาเลสผมให้ C เลยซักเรียผมให้ B ตัวนี้รูปร่างดีมากๆครับตอเรล่ากากเลยครับ C เลยครับดีแคนไลท์ตัวนี้ให้ A บวกเลยครับ แล้วก็รูปร่างอะไรนะดี work rate สวย ความเร็วก็ แปดสิบสี่ พอๆกับโรดี้นะ ความเร็วเปิดมาเท่ากันนะโรดี้ก็ แปดสิบสี่ดีแคนไลท์ก็ แปดสิบสี่ นะครับ แล้วก็ซังเกเลีย เอ้ย ไม่ใช่วะซองกาเล่เดี๋ยวเออซองกาเลีย อ่านผิดไปซังกาเลีย <laughs> โรดิชาก้า C ครับ C ครับ แล้วก็โรดี้ตัวนี้ A บวก A บวกเลย ค่าพลังต่างอ่ะตัวท็อปนิดนึงครับ A บวกเลยชูอามินดี้ตัวนี้ทรงดีมากครับ ตัวนี้ทรงดีเลยครับ แล้วก็ซูอัลมูนี่ร่างใหม่ ตัวนี้ก็เหมือนกันจะต่างกันแค่อ่าตัว ยู ซี แอล ที่ผมไปดูมาแล้วนะ ตัว ยู ซี แอล จะวิ่งไวกว่า แต่ตัว อ่า ตัวอะไรนะตัว ที โอ ที วาย เก็บพลังเกมรับจะเยอะกว่า ต่างกันนิดหน่อย แล้วแต่เราชอบเลยผมว่าเล่นได้สองตัวเลย แล้วแต่งบเลยเลยเนี่ยมันต่างกันแค่ ตัวนี้จะวิ่งไว ตัวนี้จะพลังเกมรับเยอะกว่า แล้วก็มันก็แต่ก็ไม่ค่อยห่างกันมากนะครับ ไม่ค่อยห่างกันมาก เปอร์ตีผมให้ A นะ ให้ A นะครับ มันช้าไปนิดนึงแต่เข้าบอลคือชัวร์เข้าบอลชัวร์เดซายี่ก็เข้าบอลชัวร์เน้นแทบจะเป็นกองหลังเลย เอามายืน ซี ดี เอ็ม นะ เข้าบอลชัวร์ A บวกเลยครับ แล้วก็ตัวนี้คือดีนะ ตัวข้ามภาคเอ็มเพนเอ็มเพนโซอะไรสักอย่างเนี่ย ตัวนี้ดีถ้าเกิดเป็นเม็ดส้มนะ พลังเกมรับแล้วก็ ร่างกายคือหลัก แปดสิบ กว่านะครับ แล้วก็เราถ้าเกิดเราเป็นเม็ดส้มเราก็มาอัพโล่สามอะไรเงี้ย ผมว่าดีเลยนะส่งส่งดีเลย A เลยครับ แล้วก็โรดี้ตัวนี้ก็ผมก็ให้พลังมันใกล้ๆกันนะ พลังจริงมันใกล้ๆกันครับ นี่ใกล้ๆกันเลย แล้วแต่งบเลย แล้วแต่เราชอบเลย แล้วแต่เราชอบเลย เบอร์ตีตัวนี้ก็ A บวก ตัวนี้ตัวนี้เหมาะกับกองกลางสองตัว ตัวนี้ก็ความเร็วเพิ่มมานิดนึง แล้วก็พลังเกมรับคือเยอะมากหลัก เก้าสิบ นะครับ โกเก้สี่เลยครับ แล้วก็ไลกาดผมว่ายังแค่ A บวกนะ A บวกนะ ผมว่าเล่นในเกมก็เฉยๆนะ แต่ถ้าเกิดเล่นกลางสองตัวผมว่าแจ่มเลย กลางสองตัวโบซิวิตกากเลยครับ โบโซวิก แล้วก็ดูคูเล่ดูคูเล่ผมให้ B พอเล่นได้นะครับ กามาล่าเอ่อ B ครับ ฟิลิปลามผมว่า B ดันแล้วก็ดันแคลนผมว่า A เพราะว่ารูปร่างอะไรเนี่ยดีหมดพลังเกมรับคือดี แต่ความเร็วก็ประมาณ แปดสิบสอง หลัก แปดสิบ ต้นๆนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นลามิเลสตัวท็อปตัวนี้หรือว่าตัวรองก็ได้นะ พลังหลักหน่วยห่างกับตัวรองไอ้การ์ดสีน้ำเงินอะแค่แค่หนึ่งถึงสองนะให้หนึ่งสองแต่ตัวนี้คือดีน้องๆมาที่อุ้เลย A บวกเลยครับ A บวกเลย แล้วก็สี่ดาวด้วย แต่เท้าซ้ายเป็นสามนะครับ แต่เข้าบอลดีมากแล้วก็วิ่งค่อนข้างที่จะไวเลย ตัวนี้ผมว่า B อลอนโซไอคอนนะครับเอสเซียนตัวนี้ผมว่า A บวกเมสส้มเล่นได้ตูเล่ตัวนี้ก็ A บวกครับ A บวกนะครับ ตัวนี้ก็ค่าพลังห่างกันแค่หลักหน่วยนะ จริงๆให้ A บวกแรงได้เลย A บวกดีกว่า ผมให้ A บวกดีกว่า เพราะว่าอ่าตัวเลขสมมติตัวนี้ แปดสิบ ตัวนี้ก็จะ เจ็ดสิบเก้า ห่างกันแค่หนึ่ง หนึ่งเลยผมว่าแล้วแต่งบเลย แล้วแต่เราชอบการ์ดแต่การ์ดตัวนี้จะสวยกว่าเฉยครับ แต่เล่นจริงๆผมว่าเล่นตัวนี้ก็คุ้มแล้วเม็ดส้มเนี่ยสิบล้านเนี่ยนี่ครับ มาเกรสผมว่า A นะครับ A นะครับเกมเกมรับคือสวย แต่ความเร็วเกมลุกมือไม่ได้เลย ก็คือเน้นรับอย่างเดียวมาเกรสนะครับมาทิอุสตรงนี้ A บวกครับตัวรองครับ ห่างกันแค่หลักหน่วยกันหนึ่งถึงสองนะตัวนี้ จริงๆให้ S คู่ก็ได้นะ แต่เอาเป็นว่าผมให้ S ดีกว่าให้ S ดีกว่าเพราะว่ามันห่างกันหลักหน่วยหลักหน่วยนะครับ แต่ตัวนี้จะการ์ดสวยกว่าการ์ดสวยกว่า จริงๆเล่นเล่นจริงๆไงคล้ายๆกันเลย คล้ายๆกันเลยครับ ลองไปเทียบพลังได้ครับ ห่างกันแค่หลักหน่วยครับหนึ่งสองเอง แล้วก็ดีแคนไลท์ตัวนี้ผมว่า A บวกเฉยๆครับเอ้ A ธรรมดา แล้วก็เปาลินยาตัวนี้ A บวกเลย รูปร่างดีมาก แล้วก็ work rate สวยด้วย แล้วก็ความเร็วก็อยู่ที่กำลังดี แล้วก็พลังเกมรับถือว่าถือว่าผ่านเลยนะ ผ่านเลยกอเรกา ซี ดี เอ็ม ตัวนี้สายเกมรุกหรือว่าสายกองกลางสองตัวผมว่า A บวกนะ เพราะว่ารูปร่างดี แล้วก็เกมรับห้าอัพโลอีกก็โอเคเลยผ่านเลยครับ แล้วก็ ความความเร็วก็ไม่ได้แย่ครับชูอัลเมนดี้ตัวนี้ผมว่า A บวกเลย A บวกนะครับ แล้วก็มาเชลโน A บวกนี่ครับตัวเล็กนิดนึง เบนนาเซอร์ A ครับ A เอ้ย A A เดมาเชก็ A เบนนาเซอร์ A แล้วก็ คิมมิดผมว่า A นะตอนนี้ แล้วก็ลอยคีน A ครับ เกมรับดี ก็โอเค ก็จบกันไปเพียงเท่านี้สำหรับตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นะครับ Best ซี ดี เอ็ม นะครับสำหรับกองกลางตัวรับก็มีประมาณนี้ ถ้าเกิด S จริงๆอ่ะผมว่าวีล่า คาเซ ตูเล่ โรดี้ เอเซียน มัตติอุสเนี่ยสองตัวนี้แล้วแต่ผมว่าเล่นได้แบบชิวๆเลย นี่คือ S เลย พวกนี้คือ S เลยนะครับ ก็ไปหาจันจัดได้ จัดได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับ